ถ้าฉีดยากระตุ้นไข่ผิดควรจะทำอย่างไร จริงๆ การฉีดยาในช่วงกระตุ้นไข่ หรือว่าก่อนเก็บไข่เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับ แต่ว่าหมอจะแบ่งเป็น2ส่วนครับ ส่วนที่1ก็คือยาสำหรับฉีดให้ฟองไข่โต ซึ่งยาในกลุ่มนี้นะครับ ใช้เวลาในการที่ทำให้ระดับยาเนี่ยอยู่ในระดับที่เหมาะสมไม่เร็วครับ ใช้เวลาประมาณ 3-4 วัน รวมถึงระยะเวลาที่จะทำให้ระดับยาเนี่ยลงไปอยู่ในจุดที่ไม่เหมาะสมเนี่ยก็ไม่เร็วเหมือนกันครับ อยู่ที่ประมาณ 1-2 วัน ดังนั้นถ้าหากว่าคุณลืมฉีดยาเพียงแค่ 1 เข็ม แล้วคุณนึกขึ้นได้สิ่งที่หมอแนะนำนะครับ ก็คือรีบฉีดให้เร็วที่สุด แล้วก็ติดต่อมาที่คลินิกครับ เพื่อที่เราจะได้ตรวจเพิ่มเติมครับ ให้คุณมั่นใจในการฉีดเข็มต่อไป แต่กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มยาฉีดเพื่อให้ไข่สุก อันนี้ครับเป็นสิ่งที่เรานับกันเป็นชั่วโมงครับ เพราะอะไรถ้าหากว่าคุณฉีดผิดไม่ตรงเวลาที่เราคำนวณไว้ เวลาที่เราเก็บไข่ออกมาไข่อาจจะไม่สมบูรณ์ บางคนนะครับลืมฉีดเลย เวลาที่หมอเก็บมาได้เนี่ยจะมีแต่น้ำใสๆครับ ไข่ไม่หลุดออกมานะครับ แบบนี้จะต้องไปฉีดยาแล้วนัดเก็บไข่กันใหม่อีกหนึ่งรอบ ดังนั้นทางที่ดีนะครับ ก่อนที่คุณจะออกจากคลินิกแนะนำให้ถามคุณพยาบาลให้เรียบร้อยครับว่ายาแต่ละตัวใช้วันไหนเวลาอะไรนะครับ และกลับไปบ้านตั้งนาฬิกาปลุกครับ และบอกคุณสามีก็ได้ครับว่าให้ช่วยเตือนด้วยอย่าฉีดผิดดีที่สุดครับ